สวยงาม ยืนอยู่ไหมเออ ปิดตัว จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมป้า ป้าเดิน เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องไปซ่อนซ่อนก่อน ซ่อนในห้องน้ำ ที่ไม่มีประตูแบบนี้เนี่ยนะ ป้า
เสียงหลอนมาก
เฮ้ย แล้วมันมันจะอยู่ได้ยังมันยังไงมันก็เจออย่างเงี้ยประตูมันไม่ประตูอันนี้ไม่มีประตูเห็นมั้ยเนี่ยแล้วโอ้โห นั่งยองด้วย เออเปิดน้ำเออปิดเอง เฮ้ย
ซ่อนห้องน้ำไม่มีประตู ห้าร้อยห้าสิบห้า
แอบมองเธออยู่นะจ้าหลานๆ หมดล้อร้องไห้ หัวเราะแล้วเนี่ย อย่าป้าเป็นตื้น จะเอายังไง ว่ามาเลยไหมจะเอายังไงฮะเฮ้ย ไงต่อวะเนี่ย ขยับไม่ได้ด้วย
จะเอาอะไร
จะเอาอะไรก็บอก หรือจะเอาอะไรจะบอก
มีแสงอะไรที่กล่อง
แสงสะท้อนฮะ จะเอาอะไรก็บอกเดี๋ยวถวายหัวหมูไปให้ขนมขนมปังป้าดูแล้วเนี่ยหลังจะยอกบ่อยเนี่ยหายาหายาใส่จะใส่ให้ไหมแต่ตอนนี้ขยับไปได้เลยอะทำไงอะ มึงหัวเราะอะไรล่ะป้า <laughs> ป้าไม่ขยันหัวเราะมากเลยนะครับ อืม หัวเราะจะโอ้โหเงียบละเงียบละ ยังไม่เงียบเอ้าเราขยับไม่ได้ด้วยอะครับ หรือว่าให้ดูให้หมด
ส่งฟันปลอมไปให้
โอ้ อุ้ย นั่นมัน เลือดหรือหนอนนะ เลือดหรือหนอน